กฎธรรมชาติที่ไม่เนื่องด้วยกาลเวลา เวลาเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง มีเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและเสื่อมสภาพไปเท่านั้น การตื่นรู้แท้จริงแล้วอยู่เหนือกฎทวิลักษณ์ คือของสองสิ่งที่ตรงข้ามหรือเป็นคู่กัน เช่น ซ้ายขวา สูงต่ำ ดำขาว ทุกข์ สุข นรก สวรรค์เป็นต้น การจะสื่อถึงสภาวะตื่นรู้จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายและซับซ้อนมาก เพราะเป็นสภาวะรับรู้ที่อยู่เหนือกาลเวลาและภาษา การเกิดขึ้นและการเสื่อมสภาพของสรรพสิ่ง แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือนานแค่ไหนก็ตาม ไม่ขึ้นอยู่กับมิติของเวลา ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคนเราเกิดมาเป็นทารก เติบโตเป็นหนุ่มสาว ก้าวสู่วัยชราและตายลงในที่สุด กระบวนการนี้เป็นการเกิดขึ้นและเสื่อมสภาพลงของตัวมันเอง ซึ่งไม่เกี่ยวเนื่องกับเวลา การเสื่อมสภาพของสิ่งมีชีวิต ล้วนเป็นไปตามหลักการของธรรมชาติ ซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยไม่ขึ้นกับเวลาที่เรานับ เวลาไม่ใช่สิ่งที่ดำรงอยู่อย่างเป็นอิสระ แต่เป็นมิติหนึ่งที่เราใช้ในการจัดระเบียบและทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น การที่เราพูดถึงเมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ วินาที ชั่วโมง หรือปี ล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อการสื่อสารและประสานงานทำให้เรานัดหมายทำงานร่วมกัน และดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นระบบ เราสมมุติเวลาขึ้นเพื่อจัดระเบียบเหตุการณ์ ช่วยให้เราเรียงลำดับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการศึกษากลไกของธรรมชาติ การเคลื่อนที่ของวัตถุ หรือการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพ หากไม่มีกรอบของเวลา การอธิบายว่าดวงอาทิตย์ขึ้นและดวงอาทิตย์ตก ก็จะกลายเป็นเพียงการระบุว่า ณจุดหนึ่งมีแสงสว่าง และอีกจุดหนึ่งไม่มีแสงสว่าง ซึ่งเข้าใจได้ยากเมื่อต้องอธิบายถึงลำดับของเหตุการณ์ กลไกแห่งการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ขึ้นลง เป็นกลไกธรรมชาติของจักรวาลเท่านั้น นี่คือความจริงที่อยู่เบื้องหลังการรับรู้ของเราเกี่ยวกับกลางวันและกลางคืน การที่ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกนั้น แท้จริงแล้วคือการหมุนรอบตัวเองของโลก โลกของเราหมุนรอบแกนของตัวเองอย่างต่อเนื่อง การหมุนนี้ทำให้พื้นที่ต่างๆ บนผิวโลก หันเข้าหาและหันออกจากดวงอาทิตย์ จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงจากสว่างไปมืด และมืดไปสว่าง การที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ยังส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลและความยาวของกลางวันกลางคืน ที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงของปี ปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เป็นไปตามกฎทางฟิสิกส์ และกลไกของแรงโน้มถ่วง ที่ไม่ขึ้นกับว่ามนุษย์จะสมมติเวลาขึ้นมาหรือไม่ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นพลวัตของจักรวาลที่ดำรงอยู่ของตัวมันเอง ดังนั้น เมื่อเราพูดว่าเวลาไม่มีอยู่จริง แต่มีเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและเสื่อมสภาพไป หรือการเปลี่ยนแปลงตามกลไกธรรมชาตินั้น เรากำลังสื่อสารให้เห็นแก่นแท้ของเอกภพที่ขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา และเวลาเป็นเพียงแว่นตาที่มนุษย์สวมใส่เพื่อทำความเข้าใจในการเคลื่อนไหวของสรรพสิ่ง การเห็นแจ้งตามความเป็นจริงนั้น ไม่ขึ้นอยู่กับมิติของกาลเวลา ซึ่งการสื่อสารว่า เวลาเป็นเพียงสมมุติ เพื่อชี้ให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงนั้น เข้าใจได้ยากและซับซ้อนกว่าการใช้คำว่า ทุกอย่างเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา